วันนี้วันเป็นวันครบรอบ แต่งงานพ่อ วันที่ เลี้ยงย้อนหลังวันที่13พฤศจิกา2537
ฮะ23หรือ13นะ
13 2537
วันนี้วันที่อะไร
ฮะ
วันนี้วันที่อะไร
วันนี้มันเลยมาแล้ว มันเลยมาแล้ว
ก็เลยมาแล้ววันนี้วันที่
25 25
ยังเดือนยังไม่ออกเลย
24 25เที่ยงคืน เองมันครบรอบกี่ปี37ปีนี้ปี66กี่ปี มานี่ก่อนมานี่ก่อน
29 ปีครับ
ฮะ
29 ปี
ยี่สิบไหน
29
29 ปีสมมติว่าเราเป็น เราคนที่ไหนเนี่ยเราคนที่ไหนครับ
สวัสดีครับ ผมพลขอนแก่นครับ
คนขอนแก่นนะครับอำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองครับ
เวลาเราจะไปขอเจ้าสาวเราจะต้องมีโห่ใช่
ต้องมีโหครับ
ผมอยากฟังเสียงโห่คุณ
อ่ะ
โห่โห่
เอาพร้อมโหเลยใช่ไหมครับ
เอาครับ1 2 3
อ่ะ โห โห โห
เอาโห่สามรอบโห่สามรอบเอาอย่าง
อ้าว
เอา
โห โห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 
หิ้วด้วยหิ้วรอบแรกรอบแรกเอาอีกสองรอบอีกสองรอบ
โห โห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 
ขออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
โอ้ โห โห
เอาอีกรอบหนึ่งเอาดีดี
โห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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ้าก็ออกคุ้มเลย
ครบรอบ 25 ปี
ครบรอบ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลิโพวินาที
นี่
เอาต่อไปเอกละเอกมึง้
โอ นึกไม่ออกพี่
เอกอ่ะ เอาโห
โอ้โหอะไร
มึงเป็นไอ้นี่เนี่ยมึงเป็นไอ้เจ้าบ่าวอ่ะ
โอ้พี่ไม่
ขออนุญาตนะ ไอ้คิวมึงเปิดดูไวพจน์เพชรสุพรรณโห
ครับ
โหขันหมาก
โอ้โหโอ้โหเลยครับ
โอ้โหเหรอ
รอบเดียวนะ
เอารอบเอาอีกสามรอบดิโอ้ให้พ่อสามรอบดิอ้าวโห้
โอ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครบ คนที่ไหน
เป็นคนกลางครับ
เป็นคนสมุทรปราการเปล่าเอาขออีกสองรอบวะ
ครับตัวประกัน โอ้ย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 
เอาเปิดดู YouTube ก่อน เปิดดู YouTube ก่อนแล้วโหใหม่โหให้สุดเสียงให้สุดกำลัง
ไว้พุทธพุทธ คือยังไงอะ
มันต้องเปล่งเสียงเอาผายลมเข้าปอดให้หมด แล้วเปล่งเสียงดังๆมาให้คนทั้งซอยไม่ตื่นไปเลย ให้คนทั้งซอยตื่นไปเลยเอาเร็วเร็วเร็วโหให้แมรี่หน่อยเร็ว เอาโหเอาเสียงดัง
โอ้ย
เอาลมเข้าปอดก่อนดิ เร็วคิ้วไม่เอาคิ้วอย่าเล่นดิ เอาลมเข้าปอดให้หมด สูดลมเข้าปอดให้หมดเอาแล้วเปล่งเสียงดังๆเร็ว
โอ้ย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 
เอาผ่านแล้วผ่านแล้ว ระวังเก้าอี้
เหี้ยโคตรเสีย
เอ๊ะให้โหให้พี่นี่หน่อย
ไม่มีความสามารถด้านร้องเพลงจริง
โจโจโจ
โจโหให้พ่อกับแม่หน่อยเอาพ่อแต่งชุดเจ้าบ่าว
ไม่เอา
แม่เป็นเจ้าสาวอยู่บนเรือนหอ
ถ้าลูกโหเขาจะเลิกกันไวเขาบอกอย่างนี้ถ้าลูกโหให้อ่ะ
ฮะ
จริงจริง
ไปจริงป่ะ เฮ้ยอย่าโหเลยดีกว่างั้นกูเลิกแล้ว
เกี่ยว
คิวเอาให้ดังๆยาวๆกว่านี้รอบเดียวไอ้ยิ้วก็เอาให้สุดเสียงเลยเหมือนดามนาสิคอนหัวเราะอ่ะ อ้าวมาอันนะ
โอ้ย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 
ไม่
ทำไมอ่ะ
มานี่เอาตัวอย่าง โอเคแค่นี้พอแล้วท้องแข็งแล้ว
อย่า
โอ้ท้อง